ฝักมันผสมกันอ่ะ
เหรอ
ก็เกิดมาเป็นพันธุ์ใหม่พันธุ์ใหม่ๆที่ยังไม่มีชื่อแต่ดูจากใบของเขานี่ก็คือว่าเขาจะสวยมากเลยเห็นปะ
เหรอสวยมากเลยอ่ะ เออเธอเข้าใจทำเนาะ อ่ะทุกคนครับก็พาทุกคนมาที่บ้านวันนี้ผมแปลกใจมากพอหลังจากผมเดินทางไปจากกกอกเนาะ
อันนี้ก็ อันนี้กวนอิม ดูนี่ดูอีก
ที่แรกคิดว่าจำบ้านผิดไอ้บ้านเราทำไมเปลี่ยนไปอย่างนี้ <laughs> บ้านคือกลับมาถึงเนี่ยบ้านเต็มไปด้วยต้นไม้นะนี่ต้นอะไรเธอ
นกยูงลำแพน
นกยุงลำแพน เออดูสิ ฮะนกยุงลำแพน
แล้วเข้าบ้านเต็มเลย
โอ้นะฮะคือแปลกใจเลย
นี่มาดูต้นนี้
เต็มไปด้วยต้นไม้ครับที่บ้านตอนนี้นะฮะ
พี่คมดูนี่ดูต้นนี้
เป็นไม้ประดับเนาะเป็นไม้อะไรสักอย่างเนี่ยบอนไซบอนสีอะไรประมาณเนี่ยผมก็ไม่รู้หรอก
พี่คมนี่ไง
ไหนล่ะ ไหน
สวยปะ
นี่อันนี้ต้นอะไรเนี่ย
อันนี้พุดด่าง ต้นพุดด่าง
พุดด่าง
ถ้าพุดธรรมดามันก็ไม่ด่างใช่ปะแต่พุดนี่พุดด่าง
เออ
ใบเขาจะสวยมากเลยนะ นี่เห็นไหม
เหรอ
ต้นพุดด่าง
อ๋อ สวยทุกต้นเลยเนาะทุกคน นี่ฮะ
อันนี้ก็ขายนะใครชอบ ขายนี่ด่างๆนี่ก็ขายเนี่ย
ด่างที่เขาขายนะ
ขายหมาด่างด้วย
เจ้านี้
ด่างทั้งตัว
เป็นหมาจรจัดใช่ไหม
ใช่
คือเป็นหมาจรที่เธอไปเจอมันอยู่ที่ไหนหมาตัวเนี้ย
วิ่งอยู่กลางถนนนั่นนะ
วิ่งอยู่กลางถนนไม่รู้หมาใคร มันไปคุ้ยขยะกินเหรอ
มันแบบหิวมากมันหิวน้ำ
เหรอ ก็เลย
น้องสาวพี่ก็เลยบอกว่าหาอาหารให้กิน
ฮะอันนี้ก็เป็นหมาข้างถนนนะครับทุกคน ก็เลยเอามาเลี้ยงด้วยเลยนะฮะ
ฉีดยาเรียบร้อยแล้ว
ฉีดยาแล้วใช่ไหม
ตอนนี้ฉีดยาให้แล้ว
ชื่อเจ้าอะไรนะ
กระท้อน
กระท้อนนะชื่อกระท้อนนะทุกคนกระท้อน ขี้กลัวนะหวาดระแวงตลอด นะมารอบนี้ก็อย่างที่เห็นนะโอ้นะต้นไม้ เต็มหน้าบ้านครับทุกคน นะ ผมก็เลยโอ้ยนะ ถ้าเกิด ไม่ใช่ช่วงหน้าฝนเนี่ยมัน ค่าน้ำอยู่เท่าไหร่นะด้วยนะ เต็มไปด้วยต้นไม้นะบอนสีบอนไซนะครับสวยๆเนาะ นะ เพาะขายด้วยนะครับ นี่คือราคาทั่วไปเนาะเอามาเลี้ยงเนาะเอามาแบ่งนะ เอามาแบ่งเอามา
นี่ไงต้นนี้สวยมากเลยอ่ะ
ต้นไหนสวย
ถ้า FC ชอบนะนี่
ไหน
เห็นไหม เห็นใบเขาปะ
เหรอเขาเรียกว่าต้นอะไรเนี่ย
ก็บอลแน่
บอนเหมือนกัน
ใส่กระถางไซส์8ก็ได้ไซส์นี้ ยิ่งจะสวยเขาจะแตกกอเป็นพุ่ม
เหรอ ถ้ายิ่งกระถางใหญ่ก็ยิ่งโตไวเหรอ
ใช่เขาจะสวยเขาจะพุ่มสวยแล้วเขาจะไม่ใช่ต้นโตมากต้นประมาณเนี้ย
เหรอ
แต่ใบเขาดูใบเขาที่เขากัดสีแล้วเห็นปะ
เออ
โอ้โหนี่ยังไม่กัดก็คือพวกนี้รุ่นเก่ารุ่นใหม่ออกมาจะเป็นแบบนี้
เออ อ๋อถ้าใบแตกใบใหม่มันจะใบมันจะสวย
ใช่ใบเขาเริ่มปัดเป็นสีเราจะชมแบบความเปลี่ยนแปลงของเขาเรื่อยๆไง
แอดเดี๋ยวสั่งสเปรย์แก้ปวดได้ครับพี่ สั่งมาได้เลยเด้อตามเบอร์โทรที่ปักหมุดไว้ผมปักหมุดยัง เดี๋ยวนะ โอ้เดี๋ยวผมปักหมุดก่อน
อันนี้แสงเงินแสงทองนะคะ
แสงเงินแสงทอง
แสงเงินแสงทอง
โอ้เป็นไม้มงคลทั้งนั้นเลยเนาะ
สวยปะ
สวย แสงเงินแสงทองครับทุกคน ราคาเท่าไหร่
แต่ไอ้พวกนี้ไม่ราคาไม่แพงหรอก
อ๋อคือกลุ่มนี้คือราคาไม่แพงใช่ไหมราคาจับต้องได้
ไม่ราคาก็พอมีอย่างนี้ก็150
ในต้นไหนที่บอกว่า50 บาทต้นไหน
50 บาทก็มีแต่ยังไม่ได้แบ่งก็มี
อ๋อ50 บาทก็มีเหรอ
อันนี้ประมาณนี้พวกนี้อยู่150 บาทหมดเลยพวกเล็กๆแต่ว่ามันยังไม่โตนะยังไม่ได้ขาย
อ๋ออันนี้ 150 บาททุกคน นี่ฮะอ๋อยังไม่ขายมันยังไม่โต
อันนี้ก็คืออันนี้ต้นเล็กต้นเล็กของต้นนี้
อ๋อแบ่งไว้ต้นนี้
นี่คือ นี่แม่เขา
นี่แม่เขา
นี่ลูกเขา
เหรอ
ดูถ่ายไกลดิลูกก็สวยเหมือนกัน
อ๋อลูกก็สวย
นี่ไงแต่ว่าเราไปเลี้ยงเองก็ได้อันนี้แม่เขาอ่ะแม่เขาจะสวย
อ๋อ เหรอ
ลายสวยเลย
เอา ครับทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงเอาใครเมื่อกี้สั่งสเปรย์ใช่ไหมครับเดี๋ยวผมไปเอาเบอร์โทรศัพท์ก่อนปักหมุดก่อนนะ ขายของไป เอาขอบคุณนะครับขอบคุณกำลังใจนะครับที่สั่ง สินค้าของแม่มานานะครับ
โอ้ยพี่กลัวจังเลยผู้ชายจังที่นี่
นี่ฮะบ้านก็กลายเป็นต้นไม้แล้วตอนนี้บ้านก็เป็นบ้านต้นไม้แล้วตอนนี้นะภรรยาก็ แปรเปลี่ยนเนาะคืออย่างว่าล่ะเราก็อะไรที่มันทำให้มีรายได้เราก็ทำอะเนาะ เอาเนี่ยครับพี่ผมปักหมุดไว้แล้วครับ0994727777เด้อ ที่จะสั่งสเปรย์นะครับทักไลน์มาครับคุณพี่สมบัตินะครับ
ทำไมฝนตกบ่อยจัง
โอเคครับพี่สมบัติได้ครับพี่ทักมาตามเบอร์โทรนั่นแหละนะครับเป็นเบอร์ไลน์เพิ่มก็จะขึ้นชื่อมานานะ เป็นชื่อช่องนะครับทักมาได้เลย วันนี้ก็พามาดูนะความเปลี่ยนแปลงของที่บ้าน <laughs> 4-5 เดือนไม่อยู่บ้านนี่นะฮะกลับมานะฮะ นะตั้งแต่ตอนที่มาปตสรอบที่แล้วก็บ้านผมบริเวณนี้ยังปกติอยู่นะ ยังมีลานยังมีอะไรอยู่นะครับแต่มารอบนี้นะ กลายเป็นสวนต้นไม้ละสวนดอกไม้ไม้กระถางละตอนนี้นะ นะครับ
ไก่กุ๊ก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 ไก่
ครับผมก็เป็นบรรยากาศล่าสุดครับทุกคนหน้าบ้านแอดมานาเนาะ กลับมารอบนี้เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยนะครับ นะไม้สวยๆงามๆนะครับ นี่ เริ่มต้นจากเพาะขาย ซื้อหน่อเล็กๆอะตอนที่ผมมาเนี่ยมัน คือตอนที่ผมมาครั้งนั้นอะตอนที่มาปตสครั้งนั้น แม่มาบ้านก็จะเห็นต้นเล็กๆประมาณเนี้ยไม่เท่าไหร่หรอก
เฮ้ยแล้วใครทำต้นไม้เราอ่ะ
เอามันหักเหรอ นะไม่เท่าไหร่หรอกคือ มันน้อยมากนะ คือยังต้นเล็กอยู่นะครับแต่พอ 4-5 เดือนผ่านมาเนี่ยอย่างที่เห็นเนาะ เขาจะแยกหน่อขายนะครับแยกหน่อขาย นะอันนี้จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่เขาแยกออกมาจากพวกนี้นะฮะ นะฮะ
นี่สวยไหมล่ะสวยไหมตัวเนี้ย
เนี่ย สวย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  สวยมากนะครับ
เนี่ยตรงนั้นสวยไหม
ตัวไหน
ข้างในเหมือน นี่สวยไหมล่ะ ดูใบเขาเลย
ไหน สวยสวย
ไก่ตัวงามชื่อเขา
ไก่ตัวงามนะครับ
ไก่ตัวงาม นี่อีเหนา
อีเหนา
อันนี้พระเอกนะเลมอนลายนะเลมอน
มันสวยยังไงเลมอนลายมันถามหน่อย
ดูดิตอนนี้ยังไม่เห็นลายหรอ
เหรอ
เนี่ย
มันราคาเป็นหมื่นได้ไงยังงงเนี่ย
มันขึ้นแล้วราคามันอัพขึ้นคนชอบคนต้องการ
เนาะ อยู่ที่ความต้องการของตลาด
ใช่ตอนนี้ก็
ถ้าตลาดต้องการ เท่าไหร่ก็ตัดขึ้นตามนั้น
คนหากันเยอะ
คนหาเยอะใช่ไหมตัวนี้
ตอนแรกก็ไม่รู้ราคามันขึ้นหรอกเพื่อนมาบอก
เพื่อนมาบอกว่าขึ้นหมื่นละ
ตอนแรกเอาไว้บนดอยนะ
เนาะ พอรู้ว่าเป็นราคารีบเข้ามาเลย
<laughs> อะไรเป็นค่ะก็เลยดูแลนิดนึงตอนแรกไม่ดูแลเป็นแบบนี้เนี่ยมาดูนี่
อ๋อ ไหน อ๋อ
นี่โดนฝนหยดใส่ไง
อ๋อ เป็นราคาก็รีบเก็บไปเลย
ใช่ ธรรมดาธรรมดาของคนนะ
อ๋อ
<laughs> เห็นคุณค่าว่ามีเงินใช่ปะ
อ่ะ ครับผมก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจหรอกนะอยู่ที่คนรักอย่างว่าแหละ ไม่รักเขาก็ไม่ดูแลนะ
นี่ต้นเล็กๆน้อยๆเนี่ย300 บาทนี่300 บาทน่ารักไหม
300 บาท
นี่ไงน่ารักจะตาย
นะอันนี้300 บาทนะครับทุกคน
ถ้าโตก็จะเป็นแบบนี้ไงนี่ไง
นะฮะ นะ
เห็นยังเห็นยัง
เออ
นี่พ่อเขา นี่ลูกเขา
ไหน อ๋อเหรอ
พ่อลูกกัน
นะฮะ
จะซื้อลูกไป FC ท่านใดสนใจผลไม้เอ้ยไม่ใช่ต้นไม้ก็
เออ
ถามแอดมาได้
ถามทักไลน์มานะครับต้นไม้ราคาไหนเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูนะครับ
ต้นใหญ่ๆต้นนี้ยังไม่ขาย
แล้วก็ใครสั่งสเปรย์ก็ทักมาทักไลน์ได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ปักหมุดไว้เนาะ นั่นนะครับ
ด้านนี้สวยไหม
ไหน สวยสวยสวยมากเลยอะดูแล้วมันสบายใจนะ
สวยมาก
ดูแล้วมันสบายใจมากเลย
อันนี้ทำเป็นปกคลิปได้เลย
เนาะ อ่ะถือให้หน่อยถือให้หน่อย ปกคลิปเสื้อเธอกับต้นไม้เป็นกันเลย โอเค นะครับทุกคน
โอ้ย ทำบ้านให้หน่อยสิ
ยังไม่มีตังค์เลยเธอ
ทำหลังคาให้หน่อย
เดี๋ยว
ต้นไม้มันโดนต้น
เธอขายต้นไม้ได้เยอะเดี๋ยวฉันทำให้
โอ้ยังไม่ได้เลย
นะครับทุกคนเป็นยังไงบ้างฮะ อีกหนึ่งความเปลี่ยนแปลงของแอดมานาที่บ้านเนาะ หลังจากไม่ได้อยู่บ้านมาหลายเดือนกลับมารอบนี้ต้นไม้เต็มบ้านเลยนะ
ข้างหน้าเปลี่ยนคนนะ
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ